Yeah. Ew. Yeah. Yeah.
เอาเอา ชิจนะ
ไปปิดมันทำไมล่ะ ปั๊บก็เปิดเองสิลูกเปิดตรงไหน
อมปีจี ลาลา
เออไหนดูซิทีเนี้ย เออมันมาหรือยังไหนดูซิ
เจ
อืมเปิดเองเป็นอยู่นี่ ไหนเล่นอะไร โอ้ยเฮ็ดของเขาแห้งหลายอายเขาสิเห็นเขาสิหายหัวเอาเด้แมวเหรอ
จมไปข้างเลยจุมาขัด
ผวนใส่อารมณ์มีต่างหากเด้
จุมาขัด
ผวน <laughs> ดูมาคัดตันกัดกันกับแมวแล้วบัดที่นี่นะ <laughs> ดูมาคัดตันจะแมวงี่เง่านะ
จุมาขัด
เอาไปว่ามันได้หยังล่ะลูกเล่นบ่ชนะมันก็ไปว่ามันบัดที่นี่นะ
จุมาขัด
อืมใส่อารมณ์คัก <laughs> มันเป็นอะไรคัดแต่มันเป็นอะไรอืมบ่สบอารมณ์เฮียอืมท่าใดก็บ่คักเหรอเสียงหัว <laughs> ขำขำเสียงสะใจเสียงหัวขวัญเพิ่น <laughs> อืมวางลงแห้งหลายมีการโชว์ด้วยอ๋อปั๊บเล่นอันนั้นเหรอเล่นอะไรเป็นพ่อครัวหรือว่าร้านอาหารทำอะไรปั๊บเล่นอะไรเกมอะไรลูก Vad spelar du då? หืมเอาปลาดิบๆบ่ทันได้ทอดบ่ทันได้อั่นชำแหละบ่ทันได้ปรุงให้ลูกค้ากินเขาก็แวะเอาตัวลูกหืมนั่งท่าใดก็บ่คักบ่สะใจเล่นเกมมันไม่ชนะมันเหรอลูกหรือว่ายังไงลูกค้าไม่พอใจเหรอลูกบอกเขาเงียบๆซิรบกวนสมาธิ